เปิดเครื่อง เปิดเครื่องแล้วก็มาตั้ง ตั้งจ็อกมัน อันนี้มันจะปิดอยู่เลยโหมดปิดตรงนี้ต้องเปิดนะ มันก็จะกดได้ แล้วมันจะเป็นจ็อกเนี่ยกดจ็อกเนี่ยนะฮะ เนี่ยมันจะกดจ็อก กดเหยียบเท้าเหยียบมันจะเหยียบได้มองตรงนี้ เนี่ยนะให้ให้เท้าเหยียบก่อนแล้วก็ถึงสับได้ ส่วนเท้าเหยียบก่อนเท้าตัวนี้มองตรงนี้ใต้นี้ เนี่ยมันจะปุ๊บ นะแล้วก็จะ มีหลายโหมดนี้ ตัวนี้โหมด แล้วมาโหมดอีกโหมดนึง มันจะมีโหมด auto สุดท้ายเขาคือ ทึบเลย ตัดให้ดูเลย ตามแพ็กเกจเลยดีกว่า ห้าสิบปุ๊บ มันจะเดินเลย แพ็กเกจจะเดินมาที่ห้าสิบ อันนี้ยัง ปุ๊บห้าสิบดี แพ็กเกจเนี่ยเดินมาที่ห้าสิบดีเราก็จะรู้ นี้เราตัดบางไว้ตัดบาง มันจะวิ่ง ถ้ามันหนาถึงหก เอ สี่จุดห้าหรือหกอ่ะเราก็จะตั้งในตัวนี้ เนี่ย เหล็กเหล็กความหนาของมันอ่ะ ความหนาไงความหนา ความหนาของเหล็กเราก็ตั้งในตัวนี้ส่วนโหมดนี้ไม่ใช้ไอ้ส่วนนี้เป็นโหมดหลบโหมดหลบตีนหลบ เนี่ยเห็นเห็นมันจะมีตีนหลบกับไม่หลบนะ การใช้ตีนตีนหลบ เดี๋ยวพอพอพอเหยียบปุ๊บ นะว่าตีนมันจะหลบ อันนี้